ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF PODCAST รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หลายคนอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับแนวทางการลงทุนแบบ ESG กันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่อยากรู้ว่าเจ้า ESG เนี่ยคืออะไร มีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องพิจารณา แล้วกบข.มีการลงทุนในธุรกิจที่ใช้แนวคิด ESG ด้วยหรือไม่ รายการ Money Buddy EP นี้ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันครับ ESG คือรูปแบบการลงทุนภายใต้กรอบแนวคิดที่คำนึงถึงการดำเนินธุรกิจที่มุ่งเน้นความยั่งยืน โดยไม่หวังผลกำไรเพียงอย่างเดียว และจะคำนึงถึงปัจจัยสำคัญ 3 ด้านดังต่อไปนี้ ปัจจัยแรกก็คือ E Environmental คือการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยให้ความสำคัญกับผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศ ซึ่งวัดได้จากตัวเลขของมลภาวะจากการผลิต หรือการดำเนินธุรกิจในแต่ละช่วง การวัดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของปัญหาโลกร้อน การรักษาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมจากการดำเนินธุรกิจ รวมถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจัยที่ 2 คือ S หรือ Social มันคือการคำนึงถึงสังคม โดยให้ความสำคัญกับหลักสิทธิมนุษยชน มาตรฐานด้านความปลอดภัยและสุขภาพของแรงงาน สร้างความเท่าเทียมให้กับคนทุกกลุ่ม การให้ความสำคัญกับชุมชนที่อยู่รอบด้าน ไปจนถึงการมีส่วนร่วมในชุมชนท้องถิ่น และความพยายามในการส่งเสริมความหลากหลาย และการอยู่ร่วมกันในสังคม ปัจจัยสุดท้ายคือปัจจัยที่ 3 นั่นก็คือ G Governance คือการคำนึงถึงหลักธรรมาภิบาล โดยให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจที่โปร่งใสและยุติธรรม ตรวจสอบได้ ต่อต้านการทุจริต มีการกำกับดูแลกิจการที่ดี และดูแลผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทอย่างเป็นธรรม เพื่อไม่ให้เกิดการทุจริต และคอร์รัปชันในองค์กร ยกตัวอย่างเช่น การมีคณะกรรมการที่หลากหลาย หรือการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงาน และกระบวนการตัดสินใจ ทั้ง 3 ปัจจัยนี้แหละนะครับที่เรียกว่า ESG กบข.ในฐานะนักลงทุนสถาบันขนาดใหญ่ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการลงทุนด้าน ESG โดยเชื่อว่าการลงทุนด้วยวิธีดังกล่าวนี้ จะช่วยสร้างผลตอบแทนทางการเงินที่ดีให้แก่สมาชิกในระยะยาว ควบคู่ไปกับการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาความปลอดภัยของเงินต้น กับการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ พร้อมกับผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ดังนั้น องค์กรจึงได้นำหลักเกณฑ์และผลประเมินด้าน ESG เข้ามาในกระบวนการวิเคราะห์และตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติม จากการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและสถานะทางการเงิน ทั้งการลงทุนในประเทศและต่างประเทศดังต่อไปนี้ การลงทุนในต่างประเทศตั้งแต่การคัดเลือกหรือ selection ผู้จัดการภายนอกที่เข้ามาบริหารจัดการกองทุน ซึ่งมีการกำหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกในประเด็นด้าน ESG ไว้อย่างชัดเจน โดยหลังจากคัดเลือกผู้จัดการกองทุนภายนอกได้แล้ว กบข.จะเข้าพบและหารือหรือ engagement กับผู้บริหารของผู้จัดการภายนอกในประเด็นการดำเนินงานด้าน ESG เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้นำแนวปฏิบัติด้าน ESG ไปดำเนินการตามข้อตกลง และกบข.จะมีการนำผลการดำเนินงานด้าน ESG ของผู้จัดการกองทุนภายนอก มาใช้เป็นหนึ่งในประเด็นการประเมินผลการดำเนินงานของผู้จัดการภายนอกด้วย สำหรับการลงทุนในประเทศจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน โดยผู้จัดการภายนอกและทีมลงทุนของกบข.สำหรับการบริหารจัดการโดยผู้จัดการภายนอกในประเทศนั้น กบข.ใช้แนวทางเดียวกับการลงทุนในต่างประเทศ ในขณะที่การบริหารกองทุนโดยกบข.เอง ก็มีการนำปัจจัยด้าน ESG มาใช้ในการบริหารจัดการลงทุนดังนี้ การลงทุนในตราสารหนี้ ในการวิเคราะห์เครดิตของผู้ออกตราสาร กบข.มีการนำปัจจัยต่างๆมาพิจารณาอย่างครอบคลุมและรอบด้าน รวมถึงปัจจัยด้าน ESG อันเป็นพื้นฐานสำคัญของหลักการลงทุนอย่างยั่งยืน การลงทุนในตราสารทุน เน้นลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี โดยมีการนำปัจจัยด้าน ESG เข้ามาพิจารณาคัดเลือกหลักทรัพย์ที่จะลงทุน นอกเหนือจากการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน เพื่อประเมินฐานะและผลการดำเนินงานของบริษัทในระยะยาว การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เน้นลงทุนโดยให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์พลังงานและการรักษาสิ่งแวดล้อม รวมถึงบริหารอาคารสำนักงานที่ถือครองด้วยมาตรฐานอาคารสีเขียว กบข.มีกระบวนการในการตัดสินใจลงทุนอย่างรอบคอบ ตามกรอบพระราชบัญญัติ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และตามกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง โดยมีการวิเคราะห์และกระจายความเสี่ยงการลงทุนควบคู่ไปกับการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาความปลอดภัยของเงินต้น กับการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ มาถึงตรงนี้จะเห็นว่าประเด็นเรื่องของ ESG นั้นเป็นการลงทุนที่ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การลงทุนในบริษัทที่มีอัตราการเติบโตสูงเพียงอย่างเดียว แต่ยังคำนึงถึงการสร้างผลกระทบที่ดีต่อสังคมควบคู่กันไปกับการดำเนินกิจการ แม้จะมีแนวโน้มของผลตอบแทนใกล้เคียงกับการลงทุนแบบทั่วไป และอาจขึ้นขึ้นลงลงบ้างตามภาวะตลาด ในขณะที่ความผันผวนหรือความเสี่ยงทางธุรกิจต่ำกว่าตลาดโดยรวม เนื่องจากกบข.เชื่อว่า กิจการที่ให้ความสำคัญและมีศักยภาพการเติบโตภายใต้หลักเกณฑ์ด้าน ESG มักจะมีผลประกอบการที่แข็งแรง ซึ่งจะส่งผลต่อผลตอบแทนการลงทุนที่ดีในระยะยาวได้ แล้วอย่าลืมกลับมาติดตามรับฟังสาระดีๆกันได้อีกใน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ